ป่าว่ายังไม่ได้ไปตัดสับปะรดเลยร้อนงี้ไง
อันนี้นางปอกเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ไปไม่ไหว
ร้อนใช่ไหมคะ
ปอกเสร็จแล้วนะคะ
ร้อนซะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปบ้างไงหัวร่องหัวร่องพอ
เฉือนเฉือน ปอกสับปะรด
ตัดสับปะรดให้จะเซ้งก็สิบลูก
ตรงหัวร่องนี่มีเยอะแยะเจ๊
หัวร่องนี่อ่ะเออเอาหัวร่องนี่แหละไปไกลเราไม่ไหวร้อน
นี่ค่ะทุกคน
พอดีว่าจะต่อยฝากไปที่แล้วเจ๊เขา พี่สาวเฮียเขามาจากของนครสวรรค์ด้วยเนาะโอ้โหอวดใหญ่เลย
อะไร อ๋อยาย เขาบอกมันก็หวานแต่มันจะหวานไปป่ะบอกเออมันน่าจะหวาน <laughs> มันงอม มันมันมันไม่ค่อยสมบูรณ์บอกเขาตามันแตกเราผิดแล้วอ่ะ
จ้ะ
อืม นี่ฟันตรงเนี้ยหัวร่องนี่แหละ
นี่นี่นี่ทุกคนมามามาเจ๊ มามามานู่นนู่นนู่นเจ้าของสับปะรดเนี่ยพี่สาวหนูเนี่ยเจ๊เจ๊มาเข้ากองหน่อยดิ
แล้วเดี๋ยวมีตังค์อีกสิบเอ็ดนะหนู
นี่ค่ะนี่นี่นี่อร่อยเนาะอร่อยเนาะเออ
อร่อยเนาะอร่อยเนาะ
มีถ่ายคลิปไว้
อืม
เดี๋ยวค่อยไปลง
อะไร
นี่ค่ะทุกคน
แหมมีถ่ายคงถ่ายคลิปเดี๋ยวจะไปฟันหัวร่องไอ้ไอ้
โอ้ยกลืนน้ำลายเลยทุก
ไว้แกนะ
อ่าของเจ๊เจ๊เนี่ยหนูต้องไปลงบ้านเจ๊เจ๊ไปทางไหนคะเนี่ย
คนกลืนน้ำลายเลย
เนี่ย
หนูยังไม่รู้เลยบ้านไหน
เลยร้านไปหลังสุดท้ายสวยๆอ่ะ
นี่ค่ะต้องหั่น
อ๋อเลยบ้าน
หั่นแบบนี้นะ
เจ๊เก๋ไป
เลยเลย
หั่น
ใช่ไหมคะ
เออเลยไปสุดท้ายเนี่ยมีอยู่บ้านหลัง
จ้ะ
อร่อยมากเลยค่ะหวานมาก
เดียวขวามืออ่ะ
เพราะว่าหนูยังไม่เคยไปลงเลยบ้านเนี้ย
เลยเดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะ
บ้าน
นี่
ลงแต่
หลังใหม่
เอาไส้ออกมา
เลยเลยห้องแถวนี้ไปก็ไม่มีบ้านใครบ้านเขาคนเดียว
เอาไส้ออกมา
บ้านเขาคนเดียว
อ่า
เขาบอกเขาอยู่สุดท้าย
ใครอยู่สุดท้าย
นี่ค่ะทุกคน นะชิมเลย
อันเนี้ยที่ลงไว้เนี่ยเอาไว้ไปไล่ไอ้ที่
อืม
คือติดเครื่องกรองน้ำของไอ้โคเวแล้วไง
จ้ะ
ในบ้านไม่ได้ได้แช่หรอกใช้
อร่อยมาก
กดเอา
อ๋อ
กดกินน้ำเย็นน้ำร้อนได้เลย
อ๋อ
มีสองระบบ แต่เนี้ยไว้ไปกินในไร่
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวอันนี้ ของเล่นจะเอาไปให้เด็กที่สุโขทัยไปไอ้ไอ้นี่ ไอ้โรงเรียนเขาเด็ก เด็กนักเรียน เนี่ยอันนี้ใส่อะไรกัน
ก็หวานหวานหวานมากเลยค่ะ อืม เจ๊เขาจะตัดสับปะรด
ตัดสับปะรดให้ให้
ฝากเพื่อนแล้ว
ให้เพื่อนฝากเพื่อนหน่อย
เพื่อนที่ระยองค่ะ แล้วน้องก็จะไประยองจะไปซื้อหัวเสือนะคะทุกคน
มีปัตตะเวียอยู่สองให้เจ๊
อร่อยนะคะกินไหมกินไหม
หวานหรือไม่
หวาน ต้องใส่เกลือหน่อยหนึ่งเจ๊ เนาะ
หวานหรือไม่
เจ๊กินด้วยเจ๊
มีปัตตะเวียอยู่หวง
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูไปลง
เมื่อวานนี้กูไปเก็บมาฮะ
เดี๋ยวหนูไปลงให้
อะไรเดี๋ยวแวะมานะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปลงให้เจ๊
ได้ค่ะ ได้
เจ๊สอนอยู่ค่ะ
เออเอาอันนี้ก่อน
จ้า
เดี๋ยวไปเอาอันนี้เอาไปไม่ได้กลับมาหรอก
เนี่ยเจ๊ชอบกินอย่างเงี้ย
อันนี้มันมีมันมีแต่ไม่ได้ไปไล่มันอยู่ไล่นู้น อยู่คนละฝั่งวันนั้นตัดมาให้เจ๊น้องเขาทำบุญก็ประมาณเกือบร้อยลูก
อ๋อ อ๋อ
ไม่รู้มันออกเองไงมันไม่ได้บังคับ
ประมาณนี้นะคะ
เพราะว่าเจ๊เขาชอบแบบนี้แต่เฮียก็ชอบ
มันเอง ชอบเนี่ย
อืมหกหก
อย่างนั้น
คนละอย่างสอง
ตกตกเสียดาย
ใช่อันนั้นน้ำมันเยอะ
คนเนี่ย เขาจะถามเนี่ยอันนี้ของใครมีอะไรมาบ้างนะ
ดูมีดมีดตัดสับปะรดจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เฉือนเฉือน
ไอ้เจ๊กอาทีไปไออาได้ปอง
ยี่สิบยี่สิบค่ะ
อ่าเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
เฮียก็แถมให้สองเหมือนกันยี่สิบสอง
เขาไม่ได้โยคอยอยู่บ้าน
จ้า
มัน หัวร่องหัวร่องก็มีเยอะแล้ว
ไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะ ไม่ได้ไปถ่ายสวนสวนจะอยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น อยู่ห้าสิบนาที สวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากฝากชมคลิปให้นันด้วยนะคะ หวานหวานค่ะหวาน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นันด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนเนี่ย นันปอกเองนะคะนันปอกเอง เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาบ้านพี่สาวค่ะบ้านพี่สาว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นั้นด้วยนะคะทุกคน สวัสดีทุกท่านนะคะ กินสับปะรดกันไหมคะ